งี้งี้ยุงมาแเม็มเแ็มเุ้ยยุงเอามาเด้งเฮ้ยยุงเด้งยุงเด้งเุ้ยคนนั้ำซึ่งไม่เลอะท่านผู้ชมสกี้ย่อเครื่องกันยามเอิ่มซึ่งกุ้งอีอากันยามโตน้ำลื่นเมื่อ้ำลื่นคลองพม่าเอิ่มเฮียอืมมาเจอแยงเลยย่อนเลยแยงเลยแยงเลยเมียงดีกว่าเมื่อบรรยากาศแบบเมื่อกุ้งอีเอิ่มเมื่อ ងាប់បែបង <tap <tap ាប <tap <tap ់អន្ទុំស្មើយ៉ាងនេះយ៉ាងរឹកបើប៉ៃកូននឹងកាងរឹកអូចិត្តិវាលມັນញ៉បកគឺមចុងនេះម៉ួយលើគឺ stack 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 បើ set គឺនឹងទីអើគឺរៃម៉ាម៉ាល់ក្នុងព្រាំងអឹមគឺអឹមវរមីឡាគឺបើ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 មិនខងគឺរីតណាំគង់ពេចពេចចាំមើលអើតើនីអលតបារជួយកែខៃវិញណា อีเดอร์แบบก้อนแงะยำเยอะนะนี่แยงน้ำลื่นเตลเอมโบน้ำลื่นเมอรคล้องเอ็มไอเอิมจีลาวอ่ะมอนลุยคล้องจะคล้องจับกล้องใส่เยอะน้ำลื่นเตลยองอ้าวเฮียความมิตรภาพลาวอินโดนีเซียเอิมกีแบบนกแตงแบบอันอีเมย์อยู่รองกาเลยนะน่าเลยนะนี่ก็เมอรเอียกเบรก mà yong ta ya anh khơi mòc lao lao mót cái mờ cái cặp bít kéo âm kêu co bút này oi ơi chú chỉ ราแบบแล้วกี้งี้ยิงมาแทนยิงแ้ยยุงอ้าวมาเด้งโียุงเด้งยิงเด้ง้ยความน้ำน้ำคลองมือน้ำคลองวนอินเดียยกการบินมตอนกีก็เบือนแล้วอกันยำความน้ำ Sung ô ô khương nhặng phong tay lời ôm khít phát môi gật chín đờ làm cơ. ừm, ừ, để cơ. Chú sư mẫu. Bên nào long tam đơ, ít cho khương tiêm mười nà này ừm, gần mười. Đại Mầm tam thì đến là plắc phong. Yeah. Vân lại. Đại mày yêu mày em. tê mày เบิ่อแล้วยี่ยีโอ้เออเด้อเล่นย้ำคงอี้ว้าขึ้นมากันย้ำมาเต็มสอกันย้ำเนี่ยฮู้ยันกันดีโอ้โอ้ยุงมาแทงยุงอ้าวยุงเด้งบอกให้ยังน่ะขี้มาให้กันย้ำหรือให้หมุนโบ้น่ะไม่ยังแม่ ให้กินยำน้ำแท,นท้น้ำวาลองเครื่องลองมันจีเอ่อให้กินยำนะเคยบึ้มนะเคยกุญกันยำนั่นนะ่ะคุ้งอีนี่เอ่ออร์ห้าหกสิบตู้ไม่ตุนทำนั่นเนอะเฮียกินเครื่องบ่อยแยงไหมเออเครื่องแยงนี่มาไมค์อาไม่มม

ghi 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 tụi bò tô Ô cần nhằm ô bò Đơn pet, đơn 9, cần nhằm ô Nhoài bá bực tìm Ôi Ôi lên yạc ô Ô ô ghi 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 Ô mười này mười này nè nó nè mang hai หนูไปหักหนีไปเลยตรมดีแม่แม่แม่ยิมิตูตืมเออเบอร์แนวอ่ะนืะยี่งบ่ไปตู้เล้าเธอโคลยเล่าอ่ำเธอโคโลยแล้วอ่อ่ำด้เลยอันนี้ลยน่องน่องทำไมเบื่อเยี่ยงเอาลองจกเยี่ยงลองเอลอยไหม

cap kom di luar mah gue lagi makan nyamuk agung nih makannya om lagi lama lu ย้ำนี่่มงนี่ดมากเดรรลองงลลุยเมอนยูริจตุลงไายหน่อยเลี้ยเรื่นยเ้ยม่เงมัดบ่อทมบังบอัดมือกี้อเมือบอมกูตุลงนายนะเออยงแม่กล้องเลยไม่ไม่กีลบ่เ มันกันำเลือดงวมือริงงมึกเลยนตัวห้าน่อยอตัวห้านไม่แล่นี่ตัวเลืออามือตัวออยูแปเจ็อ้แหงมากว่ะบึงพี่เราไอ้เอ้ยยางนอนี่ล้เนี่ จกกองเลยก็กีนกม่กิกมด้เหอย่างนี้ยแม่นเนอยนี้ไม่ปิดเลยลุยแล้เป็นลุยเลยโอ้ยน้องน้องไม่มากีมานตูเปลียเรา leo yadoo nai nai kong priang mwen mna ee nai mwen nai ee kong rong si kapong ee ee mama kapong ee hai mama kapong ee ton ki ae kong pern mak ae oh suang na jeng ko dek leo ae siya kong rong ro ae he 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 penak leo mui kum mwen mna mui kum cho ae yurde ko คัามกือตู well, ้เรากันย่าก็อยู่ลองบื้นงลมเอาั่นอย่งแม่ําเชื่อยังแม่ท่ามือส้มตอนกี้ก็เบนเท้ย่างแม่เบ่เดนั่งล่ะนะเดน่นี่กได้มากกีก็มาบุ้งตู้ลงมืออาบนมากยงบุ้ง อ่บางคนตูอุบนม่อนม่นแาละตัเปลือดนะสนใจโอยกันิันจีเลยลตบเลือดลอยอ่นีลอยฮันลุยเลี้ยงไงต้องอยู่ดื่นเงินน่ะสหลังร้องแตวยังมาเนียดื้อมั per bagal uh copkal